ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ทำให้ช่องของเราเนี่ยมาถึงขนาดนี้ได้ ถึงมันจะแค่ 200 sub ก็เถอะ แต่แค่นั้นผมก็พอใจแล้วครับ งั้นเรามาตอบคำถาม Q&A กันดีกว่าครับ
พี่ชอบไหมระหว่างกาชปูนกับแฮกลอด คิดว่ามันเท่ไหม ก็ถ้าเป็นตอนนี้ก็ชอบกาชปูนมากกว่าครับ เพราะว่ามันมี whitelist โดยเฉพาะ
ความผิดทั้งหมดเป็นของแก It's mine
ส่วนแฮกลอดนะครับ ตอนนี้คือดีหมดนะครับ ยกเว้น whitelist ที่ยังไม่มี <laughs> พี่เคยดู Hazbin Hotel ไหม อันนี้คือผมไม่เคยดูนะครับ มีแต่เพื่อนผมดูนะ พี่จะเลือกอะไรระหว่าง
リンバスカンパニー
กับ
リンバスカンパニー。
โหเชี่ยอันนี้เลือกยากเลยฮะ
งั้นผมขอเลือกLobotomy Corporation
พี่ชายชอบเพลงอะไร ทีมเพลงของเล่เฮงครับ ฟังไปนานนี่แบบ คุณใช้มังได้เลยอะ
ทำคลิปสนุกไหม สนุกครับ แล้วก็ชอบด้วยที่เห็นพวกคุณมีความสุขกับคลิปของผม คิดยังไงกับเรื่องที่ผ่านมา คือตอนแรกที่ผมรู้ข่าวคือแบบผมช็อกแล้วก็โกรธมากๆอะครับ แต่พอตอนนี้แบบเราก็ต้องปล่อยวางแล้วนะครับ ทำไมถึงเล่น Limbus มันเพราะ skin ของกาชปูนครับ มันทำให้ผมเนี่ยอยากรู้เนื้อเรื่องของ Limbus Company ซึ่งเนี่ยมันก็ทำให้แบบ ก็ตามสภาพครับ ติดงอมแงม ติดกับ Forsaken อีกตอนนี้
พี่อยู่ในกลุ่ม Anti Fury ไหม
ไม่ครับ
พี่รู้จัก Bitrate 1x ไหม
รู้จักครับ ผมไม่ได้ชอบนะครับ เพื่อนผมมันชอบ
คุณอายุเท่าไหร่ 14 ครับ เริ่มเล่น Forsaken เพราะอะไร เห็นพี่คชาเล่นครับ เลยเล่นตาม แล้วก็เอาศาสนา Forsaken มาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆ เล่น Limbus Company มานานหรือยัง ก็มาเล่นแต่ปี 2025 ครับ คิดว่าในอนาคตแนวทางของช่องจะไปทางไหน คือที่ผมวางแผนเอาไว้เลยคือ ผมอยากทำแอนิเมชันแบบ Roblox แบบ 3D อะครับ แต่ผมไม่มีคอมมาสิ เอาจริงนะครับ ในโทรศัพท์มันก็ทำได้เลยครับ แต่แค่ผมเคยลองแล้วรอบหนึ่งมันไม่ work ครับ จะมีช่องทางให้คนดูติดต่อ หรือมีส่วนร่วมในกิจกรรมไหม
คำถามน่าสนใจครับ ผมคิดว่าจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ Discord ของตัวผมเองครับ แล้วก็ส่วนเรื่องกิจกรรมก็น่าจะให้ส่ง fan art นะครับ จะมี collab กับช่องอื่นไหม อาจจะมีนะครับ ขอผู้ติดตามของผมถึง 1,000 คนก่อนนะครับ พี่ชอบสีอะไร Yellow บ้านพี่ฝนตกไหม นิดหน่อยครับ ไม่แรงมาก ต่อจากข้อ 2 บ้านพี่น้ำท่วมเปล่า เป็นห่วงครับ
ทำไมถึงทำช่อง YouTube คือมันเป็นความชอบของผมเองครับที่ผมชอบตัดต่อคลิปอะครับ พี่ชอบกินอะไร ไข่ดาวกับแม็กกี้ ไอดอลของพี่คือใคร มีหลายคนครับ แต่หลักก็พี่โปกครับ รู้สึกยังไงเหรอ ที่ได้อยู่ในสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถทำได้ ไม่รู้สิ รู้สึกดีครับ อ๋อ แล้วก็มินนี่เป็นของเพื่อนผมเองนะครับ 49จริงหรือไม่ กู 67 มีแฟนหรือยัง ไม่ มึงต้องไปถามคนนี้เว้ย ระหว่าง femboy กับ tomboy ชอบอะไร